อ้าย หวางแกงอีเสร็จ เอ้ย ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้องเออ วันนี้ไม่มีไรมากครับ ตามมาแลกับข้าวของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจง แกงเนื้อย่อยพี่น้องเออ แกงสมรมมันครับ แกงเทครับ แลตะพี่น้อง ยวบ ยวบเลยพี่น้องเออ ว้าย แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลาเค็มครับพี่น้อง ปลาเค็มนี่พี่หลวงจงทำเองนะครับ ได้แดดเดียวพี่น้องเออ แล้วก็มาแลผักเหนาะของพี่หลวงจงครับพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงมีผักเหนาะกะลุยหมดพี่น้องเออ มีตอครับ มียอดชะอมพี่น้องเออ แล้วก็เปราครับ ลูกเขือไร่สดๆ ครับพี่น้อง หลายสีพี่น้อง แล้วก็มะระขี้นกครับ แล้วก็ยอดตำมังพี่น้องเออ เนี่ยนี่ที่เขาเอามาทำน้ำชุบมันครับ แต่บางคนกินไม่ได้นะครับ มันแหลงลม แล้วก็ยอดส้มเม้าครับ ส้มเม้าในป่าแกงเลียงได้พี่น้อง นี่ก็มันปูพี่น้องเออ ปลีกล้วยครับ แล้วก็แตงครับ ลูกเหนียงสมานครับพี่น้อง แลตะครับ อ้าย แล้วก็ไอ้นี่ตอด้งนะครับพี่น้อง ตอด้งกับพี่หลวงจงซอยลูกโดดใส่ไปครับ แล้วหัวหอมพี่น้อง หัวเทียมซอยครับ ก็ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง มาตะครับ เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนนะครับ ต้องราดเลยพี่น้อง ลูกโดดสักนิดกันครับ เอ้ย ยวบ ยวบ พี่น้อง มะระครับ เป็นยาพี่น้อง มะระถ้าใครกินได้ครับ สะใจ น้องแมวมาหาพี่หลวงแล้วครับพี่น้อง ลูกท้อดองครับ ยวบ ยวบครับ ได้แรงพี่น้องเอ้ย ส้มเมามันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ พี่น้อง แลตะพี่น้องกัน เอาจาง เอาเลยครับ มันปูครับพี่น้อง แลตะพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ต่อครับพี่น้อง ยวบ ยวบเลยครับ แกงคั่วหนู ต้องให้สุดเลยพี่น้อง ชอบอ้วมพี่น้อง เฮ้ย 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 เฮ้ย